ไป หนึ่ง สอง สามขายออกก่อน <laughs> เออเราต้องเอาทุนมาเพื่อที่จะไปล่าเลเวลอื่นนะเออรู้สึกว่าตอนนี้มันมาว่ะไปต่อบวกสี่ บวกห้า อืมขายออกนี่ครับวันนี้นะคะจะมาแนะนำเกมอัปเกรดชุดเถอะเหมือนเกมสมัยก่อนเลยนะคะทุกคนแต่เนี้ยมันเป็นเกมอัปเกรดดาบนะไม่ใช่อัปเกรดชุดแต่มันเป็นอัปเกรดดาบแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันตั้งว่าอัปเกรดชุดเถอะเออราคานะคะจะอยู่ที่ห้าเหรียญนะคะขั้นต่ำนะคะราคาสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน นะอืมมา เรามาลองที่ดาบราคาห้าร้อยนะทุกคนไปอัพเริ่ม บวกหนึ่งบวกสอง บวกสาม อัพอีก อัพห้า อัพหก อัพเป็นเจ็ดนะคะทุกคนขายออกก่อนค่ะตอนนี้ ขายออกก่อนได้มาแล้วนะคะ เก้าพันเจ็ดร้อย โอเค เปลี่ยนดาบก่อนไม่ไหว อัพไป เออเมื่อกี้เจ็ดเราต้องตามตามให้ได้อีกเจ็ด ตามเจ็ดจะได้ไหม จะได้ไหมขายดีค่ะทุกคนบวกไปแล้วสองหมื่นเก้าเฮ้ยเกมนี้มันเลิศนะทุกคน เออ ว่าแบบ มันได้ที่เจ็ดตลอดเลยยังไม่อยากไม่อยากไปแตะแปดเก้าสิบอะทุกคนใจไม่ถึงอะ เออไปเราไปดูกันต่อที่ดาบขั้นต่อไปนะคะดาบที่ราคาสองพันห้าร้อยไป อือหือ อันนี้มันแน่นหนึบอยู่นะคะทุกคนดาบนี้ ดาบราคานี้แบบ ยังไง โอ้โห ไปดิ เอา อือหือบึ้มบึ้มเลยอะเพราะเราเจ็ดมาสองดาบแล้วไงทุกคนเราเก็บเลเวลเจ็ดมาสองดาบแล้ว โอ้โหปึ้ม ไป สอง สามขอขายออกก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้ขอขายออกก่อนเราสามารถขายออกไม่ต้องถึงเจ็ดก็ได้นะเราเอาเอามาเอามาต่อก่อนเนาะเอามาต่อต่อทุนก่อนทุกคน อือหือมันแข็งมาก ดูจากทรงแล้วไป ขายออกก่อน เราต้องนับทุนอยู่ที่ห้าหมื่นนะตอนเนี้ย เราบวกมาสามหมื่นเราเราอย่า เราต้องเอาทุนกลับมาก่อน ถ้ามันไปต่อได้โอ้ยมันเป็นไรอุ้ยมันไปต่อได้ถ้ามันไปต่อได้อย่างนี้ต้องไป ต้องไป ต้องไปทุกคนบวกเจ็ดมาแล้วเจ็ดหมื่นห้าด้วยหุย ตอนนี้กำไรเราแสนหนึ่งอะค่ะทุกคน จะไปต่อดีไหมอะ ไปต่อดาบขั้นสุดยอดคือดาบสุดท้ายไป ยังไงเราต้องไปเพื่อทุกคนนะคะทุกคน รุย ตานี้ ขอแบบ เฮ้ย ไป หนึ่ง สอง สามขายออกก่อน <laughs> แป๊บนึงนะคะทุกคนเราต้องเก็บทุนก่อนนะ เราต้องเอาทุนมาก่อน สอง ขายออกก่อนมาแล้วสี่หมื่นเบาๆสองตาติดนะคะทุกคน เออเราต้องเอาทุนมาเพื่อที่จะไปล่าเลเวลอื่นนะ เออ รู้สึกว่าตอนนี้มันมาว่ะ ไปต่อบวกสี่ บวกห้า อืมขายออกดิครับ มาดิครับบวกไปแล้วนะคะสองแสนทุกคน มันว้าวซ่ามากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็กดสมัครกันเข้ามาได้เลย Sand สามห้าเจ็ด ยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับ